อ่ามาแล้ว เยี่ยมเลย ใส่ถุงมือเหรอ
เอาวะ ไม่เอามือขวา แม่
ขอขอหน่อยได้ไหม
อันเดียวกัน
หมดยัง อ๋อหมดยังหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ เดี๋ยวพลังเลย
ใช้ข้างเดียวเหรอ
อนุโมทนาสาธ
ข้างเดียวก็ได้เนาะ
ุ เออ
เดี๋ยวจับกระเป๋าก็ได้จับกระเป๋าเก็บแกะ อันนี้นะครับใส่ถุงมือนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูพี่แว่น ติดใบก่อนครับ พี่แว่นแว่น แม็กแม็กโทษนะครับโทษนะครับ โดนไม่ได้ได้สินค้าเลย อ่านี่ครับ แต่ผมอัดอยู่พี่ไปอัดพี่แม็กยัง เรียบร้อยนะ แม็กแล้วอ่ะเรียบร้อยโชว์หน่อย กลุ่มเพื่อนพรพลพลนะครับ อันนี้รวมรวมกันนะครับ อ๋อพันกว่าบาทพันห้าเจ็ดสิบมั้งนะ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นี่นะครับสาธุ นะครับเดี๋ยวจะให้ ดูปู่ชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปู่นะครับปู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพ่อบอกว่าจะเป็นเคสแบบนี้อ่าถ่ายให้แล้ว เอาเลยพี่แว่นนะครับนี่นะครับ ยอดนะครับ อ่าอยู่สูงสูงเลยนะทำบุญต้องทำสูงสูงนะครับ ไข่สีสาลีมุกนะครับ โอ้โหหินนะครับ ทุกกันเลยนะครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหนี่สวย <laughs> ทุนะครับ องค์ใหญ่นะครับมีปู่พญานาคจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะองค์จริงจะแบบเป็นเพชรแบบนี้เลยนะครับอันนี้เฮียก็สั่งไปนานแล้วนะครับตั้งแต่ลุงยังกรีดยางอยู่เลยนะ ติดเพชรชาลัฟสกี้นะครับสั่งไปสององค์นะครับ องค์อ่าภูริพังคีนะครับกับองค์อ่าเป็นพระมเหสีของท่านนะครับสั่งไปตั้งแต่ลุงยังกรีดยางมาเก้าเดือนที่แล้วสิบเดือนยังไม่เสร็จเลย <laughs> ขึ้นโครงไว้อย่างเดียวยังไม่ได้ติดเพชรนะครับอันนี้ก็ อ่าให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลย สาธุ สาธุนี่ก็สายยาน พญานาคนะครับสายยานปู่ นะครับอ่าต่อเทียนนะบุญใหญ่
ครับขอเจริญพรคุณพ่อ
น้องก็ต่อเทียนไปเลยนะต่อเทียนอ่า
ชัยศรีสารีมุกคุณแม่พันธิพาสารีมุก
สวยงามนะสวยงาม
ครับมา
เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ตรงนี้แหละนะครับให้ดูปู่นะครับ
เป็นตัวแทน ประธานหลักได้เทก่อนได้เป็นตัว ครับคุณแม่คุณแม่พันธิพาขึ้นมาได้ไหมคุณแม่มานี่เออ
นะครับ นะให้ดูหน้า
มาเลยพอเป็นยังอนุญาต
อืม
จับด้วยการจับกับคุณพ่อจับกับคุณพ่อก็ได้เราไม่ขึ้นเหยียบผ้าก็ได้จับอยู่ข้างล่างก็ได้เออ
ดูนะครับ